เอาละค่ะตอนนี้นะคะแกงส้มรออยู่แล้วนะคะที่จะพูดคุยนะคะกับชาวอุดรธานีค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เป็นแฟนคลับของแกงส้มนะคะก็สามารถที่จะติดตามรับฟังได้นะคะทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะเพลงเพราะนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องราวของแกงส้มนะคะรับรองว่าได้ฟังตอนนี้แน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
แกงส้มนะคะ
บสวัสดีครับชาวอุดรธานีครับใช่ครับ
ค่ะ เราเจอกันบ่อยไหมอุดรธานี
อุดรธานีอะไรครับไม่บ่อยครับ
ก็เคยเจอกัน ไม่บ่อยเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับไม่บ่อยเท่าไหร่ครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะให้แกงส้มพูดถึงในเรื่องของอัลบั้มใหม่ล่าสุดนะคะ
ใช่ครับตอนนี้ครับก็อัลบั้มนะครับอัลบั้มแรกในชีวิตของผมนะฮะ Kangsom ยี่สิบสี่
อืม ค่ะ
เจ็ดเนี่ยก็ตอนนี้วางแผงแล้วนะครับทั่วประเทศเลยนะครับอัลบั้มนี้เนี่ยบอกว่าต้องบอกเลยว่ามีโอกาสได้ทำงานนะครับมีโอกาสได้เขาเรียกว่าร่วมลงลงไปทำงานเยอะมากๆจริงๆฮะ
ค่ะเรียกได้ว่าส่วนร่วมในอัลบั้มนี้เนี่ยแกงส้มนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการแต่งเพลงด้วยนะคะมีส่วนร่วมอย่างมากเลยนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วแล้วทางทางด้านไหนบ้าง
ก็คือจริงๆมีมีครบเลยนะฮะอย่างอย่างหลายๆเพลงอย่างเพลงที่ที่ปล่อยมาอย่างท่อนแรปเนี่ยผมก็จะแต่งเองใช่ไหมฮะแล้วก็
อืม ค่ะ
อย่างเพลงเพลงเต็มใจเนี่ยก็จะมีการแต่งเนื้อร้องเองนะฮะแต่ว่าจริงๆในอัลบั้มนี้เนี่ยคือโดยโดยโดยภาพรวมเนี่ยเขาก็ตั้งแต่เริ่มการทำงานเลยนะครับพี่เขาก็เหมือนกับว่าให้ให้เราแบบว่ามีโอกาสได้เอาเพลงเก่าๆที่เราเคยแต่งไว้หรือว่าผลงานอะไรที่เราเคยมีอะไรเงี้ยเอามาให้พี่เขาฟังได้แล้วก็มามาคุยกันแล้วก็ในอัลบั้มนี้เนี่ยมีมีหลายเพลงที่มีโอกาสได้แต่งทั้งเนื้อทั้งทำนองนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้ ทำดนตรีเองก็มีนะฮะกับอัลบั้มนี้ครับ
ถือว่ายากหรือว่ายังไงคะหรือว่าแกงส้มมีความรู้ทางด้านนี้อยู่แล้วนะคะกับการที่จะมาทำทั้งดนตรีทั้งเพลงเนี่ยมันยากขึ้นหรือเปล่าคะ
คือยากนะฮะคืออย่างบอกก่อนเลยว่าก่อนก่อนหน้านี้เราเราเป็นมือสมัครเล่นนะฮะทำเพลงลง YouTube สนุกกับเพื่อนๆนะฮะแต่ว่า
อ่า
พอเรามาต้องทำงานที่เรียกว่ามืออาชีพมากขึ้นนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเรายังเป็นมือใหม่ฮะเราเราอาจจะยังเขาเรียกว่าบริหารจัดการการทำงานอาจจะยังไม่ค่อยได้อย่างเช่นว่าเวลาแต่งเพลงเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดเวลาแต่งให้แน่นอนได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเรายังเป็นนักนักแต่งนักแต่งเพลงมือสมัครเล่นอะไรเงี้ยฮะเราก็ต้องเขาเรียกว่ามีมีระเบียบวินัยกับตัวเองนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่า
อืม
มีอะไรก็งัดออกมาให้หมดฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบว่า
อ่าฮะ
create หรือว่าเอ่อเราเคยทำอะไรยังไงไว้เนี่ยก็คือมีอะไรก็คือเอาออกมาใช้ให้หมดนะฮะคือ ต้องบอกว่าเป็นงานการทำงานที่ท้าทายฮะท้าทายมากๆกับอัลบั้มนี้แล้วก็สนุกสนานเพราะว่ามันได้เขาเรียกว่าได้ได้ทำในในในสิ่งที่เราเป็นคนคิดเองด้วยอะไรเงี้ยฮะต้องว่าสนุกมากๆครับ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นตัวตนของแกงส้มนะคะได้แสดงออกมาทั้งหมดนะคะถ้าเกิดว่าตัวตนของแกงส้มเนี่ยนะคะคือแกงส้มใครเขาก็แปลกๆนะคะเอ๊ะทำไมชื่อแกงส้มนะคะถ้าเปรียบเทียบอัลบั้มนี้นะคะแกงส้มเนี่ยคืออ่าคือรสใด คือ
อ๋อ คือตัวอัลบั้มนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามีมีครบนะฮะคือบางทีใช่ครับเพราะว่าคือบางคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยแกงส้มอาจจะมีแรปอย่างเดียวหรือเปล่าเต้นอย่างเดียวหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้แต่จริงๆต้องบอกว่าอัลบั้มนี้จริงๆมีครบมากๆเพราะว่าอย่างเพลงที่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 ปล่อยไปก่อนหน้านี้นะไม่ว่าจะเป็นรักเทปสี่ชั่วโมงหรือว่าเต็มใจหรือคนไหนโสดเนี่ยคือจริงๆแล้วแต่ละเพลงก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันนะฮะรวมไปถึงเอ่อตัวอัลบั้มนี้เนี่ยเพลงในอัลบั้มเนี่ยก็จะมีความแตกต่างแตกต่างกันในเรื่องของ
อืม มีครบรส
sound ดนตรีเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะฮะในแต่ละเพลงเพราะว่าเอ่อเอ่อตัว main หลักของของอัลบั้มเนี่ยอาจจะเป็นฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี ใช่ไหมครับแต่ว่า
ค่ะ
เราก็จะมีการปรับ ปรับเปลี่ยน sound คือหาอะไรใหม่ๆมาให้มามาให้คนฟังได้ฟังกันมากขึ้นก็รับรองว่าอัลบั้มนี้เนี่ยฟังเนี่ยอาจจะจะไม่รู้สึกว่าซ้ำหรือว่าอะไรแน่นอนเพราะจะมีเขาเรียกว่าความแปลกใหม่ของด้าน sound ดนตรีเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะแล้วก็หลากหลายรสชาติด้วยนะคะสามารถที่จะเลือกฟังได้ด้วยคาดหวังกับอัลบั้มนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ใช่ครับผม อืมถามว่าคาดหวังขนาดไหนคือเราก็ไม่ได้หวังว่าโอ้โหจะต้องโอ้โหดังเป็นพลุแตกอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าคือเราเราคาดหวังว่าคนคนฟังเนี่ยจะได้รับความสุขแล้วก็ได้ได้เห็นมุมมองทางด้านดนตรีของผมเอ่อไปไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอัลบั้มนี้เนี่ยมีโอกาสได้ได้ได้ลงงานกับอัลบั้มนี้เยอะจริงๆแล้วเราไม่คิดว่าอัลบั้มแรกในชีวิตของเราเนี่ยมีโอกาสได้ทำงานเยอะขนาดนี้นะฮะก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานมากๆเพราะว่าผมก็ทำงานแบบมีโอกาสทำได้ทำผมก็ทำเต็มที่แล้วก็หวังว่าคนฟังที่อุดหนุนอัลบั้มนี้ไปเนี่ยเขาจะมีรอยยิ้มกับอัลบั้มนี้ครับ
ค่ะรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะแล้วก็ได้รับการตอบรับจากแฟนคลับไหมมากไหมคะ
โอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากๆจริงๆฮะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะกับอัลบั้มนี้เพราะแบบตั้งแต่วันแรกที่ที่วางแผงเนี่ยพอมีคนแบบมีแฟนคลับเนี่ยซื้อแล้วก็มาให้เซ็นนะฮะคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบโอ้เรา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 เข้าใจว่าแบบเข้าใจแล้วว่าศิลปินที่มีอัลบั้มของตัวเองเนี่ยอัลบั้มแรกเนี่ยมันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเราเป็นได้มีโอกาสได้ทำงานเยอะมากๆด้วยมันยิ่งแบบภูมิใจมากๆฮะ
เออ ค่ะเรียกได้ว่าอัลบั้มเต็มเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นการตอบรับนะคะจากแฟนคลับนะคะหรือว่า ทางด้านคาดหวังนะคะคือคือได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะจะด้วยความสามารถนะคะที่หลายๆอย่างหลายๆมุมนะคะมารวมกันในอัลบั้ม ที่เป็นอัลบั้มเต็มของแกงส้มด้วยนะคะแล้วก็อีกมุมนึงนะคะเรียกได้ว่าเป็นรสชาตินะคะของการเล่นละครนะคะมันแตกต่างจากกับกับเพลงยังไงคะ
โอ้โหละครใช่ไหมต้องบอกว่าแตกต่างกันเยอะนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีความคล้ายเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือคืออย่างอย่างแรกเลยเราเราไม่เคยเล่นละครมาก่อนหรือว่าไม่เคยเขาเรียกว่าเรียน acting อย่างจริงจังมาก่อนนะฮะ
อืม
เราก็เลยแบบว่าต้องเหมือนมามาเริ่มต้นกันใหม่อะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเออมันเป็นงานที่ท้าทายเนาะแล้วก็ยากแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เราต้องผ่านมันไปให้ได้เพื่อเราจะได้มีเขาเรียกว่าพัฒนาศักยภาพของเราในในในด้านต่างๆเพิ่มมากขึ้นต่อไปอะไรเงี้ยก็ สนุกครับพอเล่นละครเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าเราเรามีอะไรที่เราต้องทำให้ได้แล้วก็ต้องฝึกกันต่อไปอีกเยอะมากๆจริงๆนะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ
ค่ะเรียกได้ว่านั่นเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะของแกงส้มแล้วก็มีรสชาติไหนที่จะต้องปรับปรุงเพิ่มหรือเปล่าคะ
ใช่ อ๋อจริงๆทุกๆทุกๆทุกๆอย่างทุกๆรสชาติที่ที่ตอนนี้ออกมาคือยังไงต้องมีการพัฒนาต่อไปอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นละครเองหรือว่าการทำเพลงหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าเรื่องของการเอ่อแสดงนะครับ perform โชว์ทุกอย่างเนี่ยคือ มันต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราก็อยากให้งานของเราออกมาดีที่สุดเสมอทุกครั้งที่ทำครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็มีแฟนคลับนะคะของแกงส้มชาวอุดรธานีด้วยนะคะทาง Facebook นะคะฝากคำถามเอาไว้นะคะถามว่าเนี่ยมันใกล้เทศกาลวาเลนไทน์แล้วล่ะนะคะปีนี้คิดว่าเพลงไหนของแกงส้มที่มันเข้ากับเทศกาลวันวาเลนไทน์คะ
ครับ ฮะ เพลงไหนเลยครับที่คู่กับเทศกาลวาเลนไทน์นะฮะถ้าเอาใกล้ๆแล้วนะครับจริงๆเพลง
อืมค่ะ
I Love Your Smile นะผมว่าก็เหมาะนะครับกับการที่จะแบบว่าเอ้ยมอบให้กับว่าคนรักหรือว่าคนพิเศษเพราะว่าเขาก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจในวันวาเลนไทน์เนาะที่ทำให้เราให้ให้ให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีกำลังใจแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะฮะผมว่าว่าวาเลนไทน์เนี่ยบางทีอาจจะฟังเพลงหวานๆกันเยอะแล้วนะฮะแต่ว่ามีหนึ่งเพลงนะครับช่วงวาเลนไทน์ที่ในอัลบั้มเนี่ยอยากให้ลองฟังก็คือ
อืม
มิสเตอร์ Romantic ครับอาจจะเป็นเพลงที่กวนๆนะฮะแต่ผมว่ามันก็จะแฝงความน่ารักอยู่ในเพลงนี้นะฮะยังไงก็ไปลองฟังกันดูกับ มิสเตอร์ Romantic ครับ
อืมนี่ก็คือเพลงที่มันน่าจะเข้ากันดีนะคะกับเทศกาลวันวาเลนไทน์และ เอ็ม วี ออกมาหรือยังคะ
เอ็ม วี เลยครับ เอ็มวี
ค่ะ
เอ่อเพลง I Love Your Smile ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะฮะเป็นซิงเกิลล่าสุดนะครับตอนนี้ซิงเกิลล่าสุดคือ I Love Your Smile ครับก็ เอ็ม วี ออกมาแล้วนะครับน่ารักมากๆมีน้องสมายเดอะสตาร์นะครับมามาเป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงนี้ให้ด้วยนะฮะ
คิดว่าง่ายขึ้นหรือเปล่ากับการที่เราแบบได้คุ้นเคยกันกับน้องสมายแล้วก็มาเป็นนางเอก
โอ้
เอ็ม วี
คือง่ายนะเพราะว่าคือเราสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็อย่างที่สองคือมันอบอุ่นนะคือนะพี่พี่น้องๆบ้านเดอะสตาร์มาทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็เป็นไปบรรยากาศก็สนุกสนานไปกันเองฮะก็เลยแบบสบายๆนะถ่าย เอ็ม วี สนุกสนานครับ
อืมตอนนี้นะคะให้แกงส้มฝากผลงานเพลงของตัวเองค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับกับแกงส้มนะครับมาตั้งแต่เพลงแรกนะฮะจนจนวันนี้มาเป็นเพลงอ่ามาเป็นอัลบั้มเต็มแล้วนะฮะยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับกับอัลบั้มแกงส้ม ยี่สิบสี่ เซเว่น นะครับตอนนี้เนี่ยอุดหนุนกันได้แล้วนะครับเพราะว่าวางแผงแล้วทั่วประเทศเลยนะฮะรวมไปถึงนะครับเอ่อ ดี วี ดี คาราโอเกะนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะวางแผงแล้วนะครับวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ใกล้แล้วนะครับหลังวันวาเลนไทน์หนึ่งวันนะครับซื้ออุดหนุนก็ไปฝึกร้องฝึกเต้นฝึกอะไรกันได้นะครับกับกับคาราโอเกะนะครับก็ขอฝากอัลบั้มด้วยแล้วกันตั้งใจทำมากๆนะฮะดาวน์โหลดนะครับไปฟังนะครับได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสี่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 แล้วกดโทรออกนะครับส่วนใครอยากติดตามตารางงานนะฮะก็เข้าไปดูได้ที่
อืม ค่ะ อ่า
ดับเบิลยู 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 ดอท จี เมมเบอร์ ดอท คอม นะครับแล้วก็ใครอยากจะพูดคุยทักทายกันนะครับก็เข้ามา follow เอ่อ Twitter ส่วนตัวได้นะครับที่ แอท เค เอ เอ็น จี เอส โอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับผม
ค่ะง่ายๆแค่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะหรือว่าจะเป็นอัลบั้มเต็มของแกงส้มนะคะก็สามารถที่จะ หาซื้อได้แล้วนะคะวันนี้เป็นต้นไปใช่ไหมคะขอบคุณแกงส้มมากนะคะที่มาพูดคุยในเรื่องของ
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
อัลบั้มใหม่ล่าสุดนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับยินดีครับสวัสดีครับ